สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee วันนี้มีเมนูเด็ดมาฝากอีกตามเคยค่ะ นั่นก็คือเมนูพริกยัดไส้ย่าง สูตรนี้หอมคลุ้งไปแปดบ้านสิบบ้านกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าย่างท้ายซอยหอมไปยันปากซอยเลยจ้า ส่วนผสมก็น้อยนะคะ ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างก็ได้พริกยัดไส้ย่างหอมๆแบบนี้แล้วไปดูวิธีทำกันค่ะ หมูสับสองร้อยกรัม ใช้เป็นเนื้อสัตว์ชนิดใดก็ได้นะคะ จะเป็นเนื้อไก่หรือเนื้อปลาก็ได้ ตะไคร้และหอมแดงโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยสักเล็กน้อย ปรุงรสด้วยผงปรุงรสเกลือค่ะ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ แล้วคนให้เข้ากันดีค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะ เหยาะน้ำปลาเพิ่มกลิ่นหอมเล็กน้อยค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน ใช้พริกหยวกหรือพริกหนุ่มล้างน้ำให้สะอาด นำมาผ่าแบบนี้นะคะ แล้วควักไส้ออกค่ะ หรือถ้าท่านใดนะคะทานเผ็ดได้นะคะ ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องเอาไส้ออกก็ได้ค่ะ ความเผ็ดของพริกก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงไส้นี่แหละ เคาะเม็ดพริกออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไส้ยัดลงไปได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Mama Boonyamee และอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ และขอบคุณทุกการรับชมและติดตามด้วยนะคะ เวลาเราจะผ่าพริกควักไส้ออกนะคะ ให้เราวางพริกลงบนเขียงก่อนค่ะ เพื่อดูว่าเขาจะเอียงไปทางไหนนะคะ เมื่อยัดไส้ลงไปแล้วพริกเขาก็จะได้ไม่คว่ำไม่เอียงนะคะ ไส้ก็จะได้อยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ เวลานำลงไปย่างก็จะได้ตั้งวางย่างง่ายๆค่ะ ยัดไส้เสร็จแล้วนำลงย่างไฟอ่อนค่ะ ย่างเตาถ่านจะหอมมากค่ะ ค่อยๆพลิกพริกนะคะ ค่อยๆย่างแล้วก็ค่อยๆเอียงพลิกไปทีละนิดแบบนี้ค่ะ ให้ไส้ของเราค่อยๆสุกนะคะ เวลา ย่างหน้าไส้จะได้ไม่ติดตะแกรงค่ะ ไฟก็ให้อ่อนอยู่เสมอนะคะ ถ้าหากว่าไฟเริ่มแรงขึ้นเนี่ย พริกเขาจะไหม้ง่ายมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆค่ะระหว่างย่าง เมื่อไส้เริ่มสุกแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เราก็จะย่างต่อไปอีกสักหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูพริกยัดไส้ย่าง สูตรนี้กลิ่นหอมย่างท้ายซอยกลิ่นฟุ้งออกไปยันหน้าปากซอยเลยค่ะ ทานเล่นได้เพลินๆค่ะ ทานกับข้าวก็อร่อยมากๆ รสชาติกลมกล่อมเผ็ดนิดๆ ถ้าใครชอบเผ็ดมากๆนะคะ ก็ไม่ต้องเอาไส้ออกค่ะ ยัดไปเลย ลองทำกันดูนะคะ ทำง่าย แถมอร่อยใช้เวลาไม่นานค่ะ ย่างแค่แป๊บเดียวก็ได้รับประทานแล้ว